ว้ายสบายดีสาวคู่ก่อนเออสบายดีสาวคู่ก่อนสบายดียังไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เจนนี่ เจนนี่จ๋า อุ้ย อีด่าจะไปใส่ ฮะ
ไปเที่ยวอะหรอก
อู้
ขี่รถเล่น
กุตุนน้อยมาแต่ไสนี่
ขี่รถเล่น
อ่า สบายดีป้าดุง
สบายดีปะลูก
ตูจ๋าตัวมือตัวมือตัวมือ
สบายดีอ่ะตบมือนะ
ตัวมือลูกตัวมือ
ตบมือไหม
อ่ะตัวมือจะจะ
ตบมือ
ตัวมือแปะแปะ เอ้ย
มือนะแม่ มือไหม
เจนนี่สิไปห้ามเอาเอื้อยบิวดีฮึ เฮ้ย อยู่ไหน
มือไหม
อ้า อีด่าแปะเอื้อยบ่ เฮ้ยอุ้ย ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ยังนอนยัง
ยิ้มแน่ เฮ้ย ให้เอิญยืนให้ยืนนะให้ยืนเบิ่งดู ยืนเบิ่งทางดู ขณะนี้เห็นว่าว่า จี พี เอส นั่นนะ ผีพิซซ่าหน่อยนะ มันขึ้นมาแล้ว
เออ
เจนเลย อุ๊ย เบ่งยะเบ่งยะ อย่าเลย
ญาติบ่ลูก
ไปถืออย่างมาเลย วัดวัดอย่างจ้ะ เออ เออ
ใบไม้กำลังหล่น
อืมน้ำเล่นตะเด็กเจ้าเนาะ ดอกติ้วอุ้ยแล้วแกงคิดน้อย บอกไปชื่อแล้วอะไรก็บริยากแล้วเราเขียดกันนะ น่าจะนี่ มันไปกินแต่เฮิงเลยคือแข็งคอเลยจ้ะ
เองเขาเขียนหน่อยเพราะแข่งแท้
อย่าตะแกเก็บดิ เหรออย่าเล็ก เจนนี่แปลเอ้ยบิวอาทิตย์อยู่โรงเรียน เออ อ้าว
ว้าวว้าว
เออ รถคนนั่งไปบุญพาดโพนจ้ะ
บาทรถบัส เหมือนเขาขายนั่น
อืม หาวนอนอีกเลย
ขี่รถได้เห็นหาวทอด
เนาะเจเนาะ เฮ้ย อืม งามแท้สุดปลาแป้งผักมานี่ฮะ อีกตัวนึงยังไปลองมึงอยู่ตัวนึงนะ จุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บมา
จุ๊บมา
แกห้านเสียมช่วยนี่ยังขึ้นเว้ย
อืม
ห้านเสียมช่วยนี่ยังขึ้น
ยัง
อันนั้นแล้ว ที่บ้านประตงบ่
ตรงในมั่วเนี่ย
มามั่วแล้ว
มั่ว
เนาะอาเจนเอ้ย เฮ้ย หายก็ฮอตสีบุญเฮือง สีบุญเฮือง วัด มันคือทำหน้าอย่างนั้น หืม ใช่ หน้าฉันสั่นซะข้างฉันสั่นซะเอาหมวกใส่หน้าฉัน
เอออัน
ขอมือนึง
บอล บอลสันทานฟ้าเลย
ทำยัง
ไอ้อันเป็นตุกหน่อยนั่นเลย
เห็ดไหมบ่
บอกว่าที่ฉันว่าเขาคายยังอะไร
อืมตะกี้คือไม่ได้เห็นเลย
มีห้องเดียว
มีไฟแสงสีบ่
เออ เส้นเดียวหรอกใคร
อาจจะนี่
เขาคายยังผ่าก็เหมือนแท้ว่ะ ได้อัน
อืม
เขาจักดีแล้ว
เห็นยังไงนะ
ปุ๊บเป็นเพื่อนใหม่ห้องเดียวเลย
อืม หายก็มาฮอดตลาดแดง เขาถ่ายแต่โอ้ยแล้วเธอเอาโทรศัพท์ฉันไปนำเด้อ ฉันจะถ่ายอยู่หัน
ไปช่าง
ฉันจะถ่ายอยู่หันตัดสึงตัดเสือถ่า
ใช่ฉันเอาไปพี่ช่าง
ถ่ายลูกสาวมาไง
ก็ไปรถแล้ว
เอานี้จ้ะ
เอาตอนมาก็เอาลงเนี่ยพี่ช่าง
ไปตลาดแดงดิใช้มองได้หันได้
เออ ผู้หันผู้ เอาลงแล้วก็ บ่ได้มานี่ก็บื้นก็เอาว่าปานสิเอาไปใส่มาแล้ว
บ่ใช่ปะ แม่นสิว่าเอาเดี๋ยวนี้เหรอบ่พื้นมันหั่นแหละ
นั่นน่ะอธิษฐานเห็นช่าง
บ่ได้ท้า เพื่อบอกว่า
โอ้ย
มันคนบ่เข้าใจก็มี
บอก
นั่น
มึงบ่เข้าใจ
ยัน
ประเจน
ยันอันนะเห็นว่าจะตัดสิน
บ่ ไปรถ
มันยังไงกัน
เอานังบิวก่อน
อืม
ความขาวว่าลบหน้าลบหลังอยู่
จึงดึงไอ้ตัวไอ้นะมันต้องเอาให้ชั่วโมงเลยนะ เพื่อจะได้มานี่ก็ให้เอานี่
ใช่อ่านได้
เอ๊ะ
เด้นี่น่ะกูคูณนี่น่ะ
โทรมาเลยแม่เขาจีเงา
งานไม่หาเฟซเอาบ่เห็นเนี่ย
เราอยู่ในตลาดนี่แหละแล้ว เราขายในตลาดนี่ ไปใส่เราเจ
เจ๊ค่ะ เพลง
เพิ่นมาขายอัน ตอนแรกอยู่ในนี่นะคะ
ฮอดวงเวียนเซโน เก่า
เซโนเซโน
ใหญ่หลายเลย
อ่ะเลิกเลยได้โรงเรียนอาทิตย์กัน
แล้วบ่
ยกคำเลยวะ
จะยิงกันไงกันยะ
เอามันเอาเอามันเลยรถ
นี่นะอันน่ะ
เอามันเลยรถจังบ่ได้ขามถนนเออ
กลับรถดิ เอาไอ้ทิศก่อนไปละ กำลังออกอ่ะไอ้ทิศปั๊ม โอ้ ตัวมาหาสบายดีกัน
เฮ้ย
ไปดีไปคุณไม่ตู้จอดเลย
มาลุง
ยังไม่ได้ขามทาง เล่พูพูครับไปนี่เอานี่เอานี่นี่นี่ ไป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  สาวคู่เพิ่นเอามาส่งเลยเนาะ รถหลายซับ เอ้ย
ฮัลโหลอ่ะ
ฮัลโหลขึ้นกันตัวละตัวละ
คิดว่าเพิ่นคิดว่ามันสิยอมเพิ่น
ไปเดี๋ยวค่ะไปฮุบออก เออ
เพิ่นคิดว่ามันสิยอมเพิ่นฮะ
เออ
มันมานั่งนอกก็ดีแล้ว
เอ๊ะอันแน่นี่ว่าประตูนะ
ไปอยู่ไปเลย
วางลงหลุมก็ได้ลูก เออ
ไปกันเลย ไปไปเบิ่งเอ้ยดีวันนี้
เป็นยังไงบ้าง
เป็นจังไดไอาทิตย์
มือแรก
ฮะ
เป็นอะไร
ระวังหยุดหยุดไปหยุดโรงเรียน
สิไปมือนึงแหละ
ส สิไปมือบ่สองอาทิตย์เนาะ เป็นจังไดเป็นจังได
ครึ่งเดือน
คักบ่ <laughs> ลืมแล้วจักลืมหนังสือแล้วไปจัก
เป็นไงที่
คักอยู่
เป็นไงคือน้องว่าอหลีได้เป็นไง
ลืม
ตั้งใจเรียนเด้อ
ย่างนะได้หลังมือพร้อมมาดิ
เขียนเขียนเอาไว้แต้มเอา
ย่างนะ ในวัน
อืม
เจ้า
โอ้ บัวกะ
เออหนามันค่ะ
ตื่นนอนเลยกะมาเลยเลย
หนามันได้ลูก
อุ้ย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 เจนี่
จะเออ
อุ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้วิวกันเลย มาเหาะแล้วเหาะโรงเรียน
ใช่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 
ดีแล้
ใช่ใช่เดี๋ยว
ว ใช่
นั่นแหละ
มาถ่ายแล้วบ่
บะสิทะ
โอ้ย
น้องเขามาเอาได้เพิ่นจากนั้น
ยังมามานั่งเถื่อมานั่งอยู่
ลงไปพูดเถอะ
อ้าวบิวตี้ <laughs> รอเพิ่น <laughs> รอบิวตี้ก่อน ยังบ่เห็นมาเนาะ ว้ายสบายดีสาวคู่ก่อนเออสบายดีสาวคู่ก่อนสบายดียังไง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เมีย อู้ ไปยังน่ะไป อยู่ใช่น่ะอยากเบิ่งยังลูก เบิ่งเนี่ยไผมาหับน่ะไผมาหับหลายซับไปไปไปขึ้นรถน้ำน้องครับไปอ่ะสบายดีแม่กันสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงงามๆแม่เลยค่ะ ป้าขึ้นสบายดีแม่อ้วนเอาไปตู้อมไป ให้แม่ว่าได้แม่ว่านะว่าไม่เชื่อ ไอ้ก็สัญญากันได้ไรก็ เอาหนึ่งเลิกเลิกหนึ่งเด้อ <laughs> เอาหนึ่งพอ เป็นหมูกอยู่
เอายูโรนะ ยูโร
ของเจ้าก็มีอยู่เดี๋ยวพอเตียงซื้อมาให้อยู่ บอกหามันคืออย่าง ของเจ้าก็มีได้ดุ อืม เอาไว้ลูก แม่ประตูไปป้าเลย น้องมิว ประตูไปป้าแล้ว น้องมิวเอ้ยประตูไปป้าเลยเด้ ประตูไปป้าเลย เอาไว้ดู ทำเมื่อตลาดแรงเลยให้สิเบตลาดแรงอยู่ เอาเงินจ่ายพ่อหนู
เขาจีบของเจ้า
ฮะ
เขาจีบของเจ้า
เอาเขาคือลูก สาวคู่ให้ได้ เอาเอาเงินจ่ายพ่อหนู เบิ่งหาเบิ่งหาลูกเบิ่งน้ำมือนะ ใครสิเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดเด้อเด้อเดี๋ยวพาไปดอกรถเดี๋ยวพาไปยืนรอประตูมาล่ะ เดี๋ยวพาแลนเด้อค่ะ
ป้าป้า
แม่
ป้าป้า
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน เอาเงินก่อน แม่น เลย ขึ้นได้แล้ว สวัสดีแม่ตู้นะไหม
สวัสดี
พุ่นแม่ตู้พุ่น
สบายดี
เออ
สบายดีแม่ใบ
โดย
เจ้าขึ้นมานั่งนะแม่บ่ลูก
เอา เป็นขางพิษเลย
ช่างนะ สามอย่าง
สามเหลี่ยมบ่
สวัสดีแล้วว่าสวัสดีทุกคนนะบ่นี่
สบายดีสบายดี
โอเคเก่งเก่ง
ทุกคน
แม่ให้แม่ให้
เพิ่น น่ะนั่งอยู่เฮ็ดหยังกินนี่นะจะไปฉีกห้องชาคู่บ่เจ้ากินนี่นะ เอาเด้อชาคู่ชาคู่เห็นบ่ฮะ
ฉีกเนี่ย
ฮะอาสิเจีย
ฉี่ยังห้องเพิ่น
บ่เด้อ
เพิ่นก็หายได้สิ่งห้องเพิ่น
ไปฉีกของเพิ่นแม่
แม่แกบ่ได้
จิดิกเกอร์อันนี้เลยเจียกระดาษแล้วนอน
กินดิบ่
ยำยำสั่งหน่อย
ว่าหมูดื้อเจ้าสิดื้อบ่ลูก
ยำยำสั่งน้อยนี่นะนี่สั่งน้อยนี่นะ เห็นบ่น้องบ่ได้เห็นบ่น้องนี่ บ่ได้เห็นบ่น้องนี่
จะเอ๋
เออ ดีใจบ่น้องมาหับได้นะ
ได้
คักบ่
มาหลายคนซะลูก
แม่ แม่เห็นน้องตอนนั้นเขาก็รักน้องจุ๊บน้องตอนนั้น
อืม
น้องจุ๊บน้อง
ตอนนั้นไรที่พี่เลือกออกมาใน
ตอนนี้นี่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้รักน้องมาค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้จุ๊บว่าตอนนี้
มันอยู่ไกลดินะ
เฮ็ดยังมื้อนี้น่ะโด เอ้าลืมหูอยู่โรงเรียนบัดนี้
เรื่อง
เรียนช่วยไหมเฮ้ย
เฮียนยังเฮียนยัง
กอไก่
กับยังอีก
ขอไก่กับหยัง
ภาษาอี
ภาษายัง
ภาษาโอ้ย เรียนภาษา
ภาษายังโด
ภาษาเวียดคือภาษาอังกฤษ
ภาษาเวียดจับจุดจุดจุดหลุเอาขึ้นมาเมื่อกี้
ภาษาอังกฤษ
บ่ในภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษ
หนึ่งวันสองtwo สามสี่สี่ four ห้า five หก six เจ็ด seven แปด eight เก้า nine สิบสิบ
โอเค
อันนี้ยายนั่น
ว้าวสองอันฟุ
อืมอืมอืม
อ่า
อืม
ว้า
เอามาพักตัวได้นะ
สินนะ สินนะสิรุด
มันโบกมือได้จังเลยไหม
เอาลมเนาะ
ลงมือคอยเนาะ
ลมปัดเป่าขึ้นแล้ว
ผ่อนเพลงยังมันนี่โด
พ่อมันทำมันนี่กัน
ผ่อน
โบกมืออีกก็วันนี้
บ่เวียด
เพลงยังก็
โบกมืออ่ะนั่นน่ะ
เฮ็ด
บิว
เจ้ากับเพิ่นเป็นบ่เนาะ
บิวกับพ่อนอยู่บ่
อันนี้ตบมือ
ท่าไม่ได้เพิ่นผ่อน
โอ้เก่งนะเก่งนะ
มือเฮือนจังช้อนสนุก
ตบมือแปะแปะ
แบมือไว้ได้ดกแบมือว่าคือกำปั้น
ตบมือแปะแปะ
เก่ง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 
เพื่อนต้องสอน
มือหนึ่งชัว
การอยู่รถบอได้
เออ
เออได้อยู่
แน่นี่เนาะ
เฮ็ดไปได้เฮ็ดไปได้เยอะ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 ชิวะ
เด้นี่นะนี่นะเห็นว่าแปะแปะ
เอ อ
ยั่วยั่ว
อืมดีดีบิวดีบิว
ตบมือเด้อตบมือ
อ่ะยั่วยั่วเอ้ยบิว ยั่วยั่ว
ตบมือแปะแปะอะไร
อ่านจับมือเลยดิ
อ่า
อืม
ตบมือเรื่อยวะเอ้ยว่าหยอกหยอกอ่ะ
เก่งว่ะ
ตบมือแปะแปะหาเดี๋ยวง่ายง่ายหัว
ตบมือดีๆว่ะ
ลายปูด เสร็จแนมลายปูดมีบ่เว้ย
แม่น้ำลายปูดนั่นนั่นน้ำประดับมัน
ไปรับว่า
เออ
น้ำจิ้มมันเนี่ย
ลาย
น่ะ
อืมสวย
กระโปรงพอดี
สวยงามฮะ เจนเอ้ยเบิ่งอาทิตย์เด้อ
ออกใหญ่ที่ลูกนี่บ่
เฮ้ย
โอ้อันนั้น
มาแล้วเนาะไอทิตย์ครับน้องบิวมื้อนี้ มาเบิดครอบครัว <laughs> เหลือแต่เอาเงินผู้เดียวอ้าวหมวกว่าอู้ เป็นงูนอยู่ พอดีกิน
แม่
กินข้าวยังโดกวันนี้บิว
กินตัวนี้ให้มันก่อน
เพิ่นเอาไปกินนี่ลูก สาวคู่ยังจะกินมัน
ข้าวต้มบ่ นี่ค่ะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เส้นเหลืองมั้ง เส้นเหลืองมั้งบิ
ตอนเช้าเห็นข้าวต้มบ่
เดี๋ยว
บิว เบิ่นเสือส่งเสือให้นี่ อันเดียวเงินเสืออันเดียวปิ้นให้ เนี่ยเห็นเนาะหน้าผ้ากระจีอยู่หั่นน่ะบีบแต่แล้วเห็นเห็นเนาะ
บีบใจเราเยอะ
นั่น
เออ
นั่นบ่
เออคือว่าไงเนาะเว้ย
แม่นแล้ว น้อยบีบเลยอีเปลวได้นะ
อ่า แล้วก็ว่าบี
อีเปลวได้
เป็นแล้วเดียว
ใช่
อืม
แล้วเขาตลาดดิ
หากะจีเงา
อืม
เราเราเกี่ยวคนนี้นะ
น่ะเราดงเพิ่ม
เราจะมือเฮือนแล้วนะ
อ่า
เราดงเพิ่ม
ไป
ถูกกระโทษนะกวะ
บ่มีเบอร์แล้ว
หนักจีเรา
อืม
อาเจ้ อาเจ้
แก่ก็จะแก่ไปจังเนาะของแนว <laughs> ปันได้
เออจะบีบ
จอดเด้อ
บีบว่าเราไล่แล้วแล้วติ
อ่า
ไปลงไปยิบชงยิบเสือกัน
อ่า
เอานะ
อาทิตย์
เอาหัวนี่
ดู
ไปใช้นะ
โอ้บลูเลยบลูเลยนี่
สิไปใช้คือของเงินแหละ
บลูบลู
ตลาดแรงบ่
อยู่ในรถอยู่ของเงินน่ะดิ
แม่ว่าตัดแรงชัว
อ่า
ไปแอบแล้วไม่ตู้
มีตู้ว่าชื่อไก่บ่
อืม
น้องบิว
เดี๋ยว
ลาปลาลุงไปก่อน
เอ อ
บายบายบาย
สบายดีงาม
อ่า
บ่คนบ่ขามโคชานาเด้อ
<laughs> โอ
หามรถ้
ทะ
หาม
ฝาก
บักขา
รถ
กดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
โท
เล่นหามรถแล้วเหรอ
เพื่อก็แค่ก็จะจับหนึ่งก็หนึ่งเกินนะเด้อ
หันหน้าพี่เดี๋ยวบอกกะ
อ๋อ
พอไหมดูฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม บุคำโฆษณาบ่ไหมดู
อืมพอแล้วแบบนี้
เอา
เออพอแล้วแล้ววะ
ตัวบ่หันหน้ามาเนาะ
พอแล้วช้ำ
โอเคไปได้เลยบ๊ายบายเจนนี
มือ ขาดนะ
่
ตู้ทับมือเจ้าของ
โอ้ ชุบใช้มืออีกเลยมันชุบใช่
เนี่ยเขาไปตู้กับตัดบ่อันนี้ไหมบ่ตัดอันนี้ไหม
แบง
อืม